ครูก้อยในการทำครีมกันแดดอะไรคือขั้นตอนที่ยากที่สุด
เนื้อการทำเนื้อครีมอ่ะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดครีมกันแดดส่วนใหญ่เนื้อจะหนักเวลาเราทา2ข้อนิ้วเนาะมันถึงจะป้องกันแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพคราวนี้ยิ่งทา2ข้อนิ้วมันยิ่งทำให้
หนักหน้า
หนักหน้าพอไปโดนแดดจริงหน้าเราจะเยิ้มมัน
ครับ
แล้วพอหน้ามันเยิ้มมันอุดตันมันก็เป็นสิวดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเนื้อมันต้องบางเบาแล้วก็เย็นสบายหน้าสามารถทาทับระหว่างวันได้ทาได้ทุกวันโดยไม่อิดออดแล้วก็ไม่มีสารที่ก่อให้เกิดสิวแต่ว่าพอเวลาเราทำเนื้อที่บางเบา SPF มันจะไม่ขึ้นถึง50ดังนั้นสิ่งที่มันยากก็คือ SPF ต้อง 50 PA 4 บวกและเนื้อต้องบางเบาถ้าให้ดีนี่ก็คือช่วยให้ผิวเราเนี่ยเหมือน tone up ขึ้น1ระดับ
เพราะฉะนั้นกันแดด3สูตรนี้
ค่ะ
นะ
เนื้อดีสบายหน้าจริงๆนะจ๊ะทำกันสิวกันฝ้าริ้วรอยทั้งหลายไม่วอกไม่ลอยหน้าเด้งกว่าใครราคาถูกใจ ซื้อได้ทุกคนกันแดดต้องนันชากันแดดต้องนันชากันแดดต้องนันชาตะกร้าตะกร้าตะกร้ารีบกด